เราก็ มาเอาสายชาร์จไปเสียบนะฮะ คือวันนี้เป็น ซี ซี เอส ทู นะฮะ ก็คือ ดี ซี นะฮะ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับนี่ฮะ สถานีประจุไฟฟ้ารถยนต์แบรนด์นี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ว่า เรามีขั้นตอนในการชาร์จยังไงบ้างครับก่อนอื่นแน่นอนเลยนะครับ เราก็ต้องมีแอปพลิเคชันของเขานะครับ อ่า คนต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับ เราจะต้อง ใช้แอปนี้นะครับ ผมเปิดในเพจ ใน App Store ให้ดู นี่ครับ มันคือแอปนี้นะ อ่า มันก็จะยี่ห้อเดียวกันกับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นระบบตัดบัตรเครดิตครับให้เราลงทะเบียนแล้วก็ เชื่อมต่อบัตรให้เรียบร้อยนะครับ เข้าแอปมามันก็ให้เราใส่รหัส อ่า เขาเปิดฝาชาร์จรอครับถือให้หน่อยครับ ถือถือตรงนั้นไม่ต้องเดินมาอืม อืม นะแล้วก็เปิดฝาชาร์จ ไม่เป็นไรมันอยู่สูงอ่ะ เปิดฝาชาร์จเสร็จ เราก็ มาเอาสายชาร์จไปเสียบนะฮะ คือวันนี้เป็น ซี ซี เอส ทู นะฮะก็คือ ดี ซี นะฮะ เหมือนเดิมครับรถผมจะยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับจนกว่าจะเริ่มกระบวนการชาร์จผมถึงจะดับเครื่องนะ อ่าเสร็จแล้ว ให้เรามาแตะที่หน้าจอตรงนี้ครับ เขาบอกว่ากรุณาเสียบ หัวชาร์จกับยานพาหนะตอนนี้ผมเสียบไปแล้วเรามาเข้าแอปมองมองเห็นโทรศัพท์ไหม มองเห็นแบบเห็นนะ สแกน คิว อาร์ code นะฮะแล้วก็สแกน เพิ่มอันนี้ผมผูกบัตรไว้แล้วนะ กรุณาเลือกเวลาในการชาร์จผมเลือกไว้สามสิบนาที กันแล้วกันนะฮะ ให้ใช้บัตรเครดิตบัตรนี้เพราะส่วนลดผมยังไม่มี ถ้าเราก็กดเริ่มชาร์จนะครับ ใส่รหัส ปึ๊บ เสร็จแล้วจะได้ยินเสียงเบรกเกอร์ตัดนะฮะ ปึ๊บนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่กระบวนการชาร์จนะฮะ โทรศัพท์ก็หมุนเตี้ยวอยู่เดี๋ยวพอมันเริ่มชาร์จมันก็จะบอกว่าเริ่มชาร์จแล้วนะฮะ ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ไหมนะแต่ว่าแบตตอนนี้ผมมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะชาร์จได้ไม่เกินหกสิบกิโลวัตต์นะครับรถมันน่าจะรับแค่นี้แต่รถจริงๆแล้วมันรับคันนี้มันรับได้แปดสิบกิโลวัตต์นะฮะ แปดสิบกิโลวัตต์เอานะฮะ อ่านี่เรารอประมาณสามสิบวิแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับยังหมุนอยู่ คือ เครื่องมันพยายามคุยกับรถอยู่นะฮะ แถบแสงขึ้นไหม เครื่องมันพยายามคุยกับรถอยู่นะฮะ อ่ะเริ่มชาร์จแล้วนะฮะเนี่ยตอนนี้นะฮะ นี่ก็เริ่มแล้วนะครับแบตเตอรี่ผมมี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันครับว่าเป็นยังไง นะในหน้าจอ ไป นั่นนี่ครับ มันก็ กำลังเริ่มชาร์จนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนหยุดชาร์จทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปธุระก่อน ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมก็ จะหยุดการชาร์จแบตเตอรี่นะครับจริงๆเราสามารถทำได้สองอย่างก็คือนะครับ สามารถมากดที่ตู้ได้เลยนะครับกดหยุดการชาร์จ หรือว่ากดที่โทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่ผมจะกดหยุดที่ตู้เพราะว่า บางทีเราก็ไม่อยากควักโทรศัพท์ออกมาเนาะแต่ตอนนี้เราได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานปกติทั่วไปนะครับผมกดหยุด อ้าวมันบอกให้แตะบัตร ผมไม่มีบัตรครับเพราะฉะนั้นต้องมากดหยุดในแอปนะครับ อืม เพราะฉะนั้นต้องมากดหยุดในแอปนะครับ แล้วกดสิ้นสุดการชาร์จตรงนี้นะครับ อ่าสิ้นสุดการชาร์จตึ้ม แล้วเครื่องมันก็จะตัดนะครับ อ่าตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว อ่านี่เสียงเบรกเกอร์ สับลงแล้วนะครับในตู้นะครับ แล้วเดี๋ยว อ่าตอนนี้เขากำลังดำเนินการชำระเงินนะฮะ ใช้บัตรเครดิตเนาะ นี่เสร็จสิ้นนะฮะชาร์จไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่า ได้มาสิบแปดกิโลวัตต์ แล้วก็เขาจะส่งใบเสร็จเข้าเมลเรานะครับ เสร็จแล้วก็เป็นเป็นอันเรียบร้อยทีนี้เราก็เก็บ สายชาร์จนะครับ เก็บสายชาร์จเข้าตู้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ถอดสายชาร์จเก็บสายเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ อืม อ่ะเก็บให้ตัวอื่นด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมมาปิดช่องชาร์จของรถเรานะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการใช้ ตู้อัดประจุไฟฟ้าของยี่ห้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ